วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมปืมแล้ววันนี้เราจะมาเล่น Murder กัน นะครับ
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Murder กัน ทำไมต้องพูดซ้ำหรอครับ เพราะคุณปื้มเขายังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเมื่อกี้นี้
มาทุกคน
อาจจะมีเสียงรบกวน นิดนึงนะ เพราะห้องผมเปิดทีวีปิดทีวี
เปิดทีวี ไม่อยากได้ยินเสียงตด เราจะเลือกแมปอันเดียวกันนะครับผม300บวกอยู่นะ เมื่อกี้เสียงอะไรนะทีม
เสียงสดจากไอ้นั่น เสียงสดจาก ไอ้นะเสียงสดจากไอ้ การ์ตูน
ไอตัวนี้เป็นแน่นอนอะ
ทำไม
ยังไงก็ชัดเจนอยู่ดี
ทำไม คนนี้เขาแบบ
เนี่ยทีมเป็นตัวที่มีมีดอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นแน่นอนเพราะว่ามันวิ่ง
ยังไม่เคยเล่นด่านนี้เลย
เพิ่งเคย <coughs> แล้วตอนนี้มันยังเล่นไม่เป็น นานจังนะ เฮ้ย เหลือแค่3คนเอง เฮ้ยเจอแล้วเจอไอ้ฆาตกรแล้ว ที่มันมีอันเนี้ยทีม ไอตัวนี้
นี่
เดี๋ยวมันดูตัวนี้กัน มีใครดูด้วยว่ามันมาอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันจะถึงไอตัวนั้นแล้ว
นี่ก็
นี่ไงถึงแล้ว
เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 โอ้ย
ห้ามบอกกันนะ เป็น innocent ก็ห้ามบอก ชั่วชั่วจัวหลังจัวหลัง
ชนะ Murder ชนะ
อ้าว
เฮ้ยอันเดียวกัน
นักสืบนักสืบ
ไม่ใช่เราเป็นอินู
ใบให้ อิโนอิโน แต่ห้ามบอกกันนะครั้งเนี้ยเมื่อกี้นี้บอกกันเพราะลืม
ฮะ ไม่เมื่อกี้นี้ดูกัน
กัน
ทีมันอยู่ตรงกลาง
จริงเหรอ
ใช่มาเอาได้นะ
นี่ไงตรงกลางเจอเพิ่มละ
นี่ทีมใช่ไหม
ไม่ใช่ นี่ไอตัวนี้ขอตามไอตัวนี้ไปเมื่อกี้เป็น murder เราจะเป็น นักสืบหรือเปล่า
เฮ้ยเจอฆาตกรแล้ว
เก็บปืนได้ปืนแล้วครับ
ทีเมื่อกี้เห็นฆาตกรแล้ว
ไอ้นี่แน่นอน
ไอตัวเดิม ตัวเดิม
ตัวเดิมเหรอ
ใช่
ไอตัวเดิมที่เป็นครั้งที่แล้วใช่ไหม
ทำเมื่อกี้
ได้เดี๋ยวไปฆ่ามันเองทีมได้ปืนละ นี่ปะ
มันอยู่ข้างในเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลองยิงมันดิ
ยิงทีชัดเลย
ใช่แน่นอนอ่ะ
แล้วมันไปไหนแล้วมองไม่เห็น
พี่เห็นมันฟันคนอยู่อ่ะ
ตรงกลางอ่ะ
พี่เห็นมันฟันคนอยู่ข้างบน พี่วางขึ้นไป
เฮ้ยปืนเจอทอง
เห็นมันเจอแล้ว มันอยู่กับปืนแล้วมันก็เดินผ่านหน้าเข้าไปอย่างไม่รู้ความหมาย
เพื่อไปเอาทองที่ใกล้ๆตรงกลางอ่ะมันจะมีทองจุดหนึ่ง นี่แน่นอนนี่ไง นี่ไงปื้มมันเป็นซ้ำซอก โอ้ยยิง
อันนี้เห็นมันถือมีดแล้วเหรอ
ใช่มันเป็นนี่
เฮ้ยมันอยู่กับเบิ้มมันอยู่กับเบิ้ม
สี ตายยัง
ยิงฮะมันยังไม่ตายกูเห็นมันอยู่กูเห็นมันอยู่นิ่งๆกูเห็นมันอยู่นิ่งๆโอ้โห
วิ่งก่อน วิ่งก่อน
เฮ้ยมันฟันมันตายอ่ะ
เหลือทีมคนเดียวใช่ไหม
หืม ตอนนี้อยู่นี่
ตรงกลางใช่ไหมเหลือทีมคนเดียวใช่ไหม
หินต้องไปเปลี่ยนชื่อด้วย
ใช่ไหมปุ้มเหลือทีมคนเดียวใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่เหลือทีมคนเดียว
ชิบหาย
หาม เฮ้ยเดี๋ยวดูให้ว่ามันต เดี๋ยวมัน มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางมันโดนเนี้ยว มันอยู่มุมตรงเนี้ย
นี่เนี่ยกู ปัง ว้าย
ตาย
อะไรวะ
Murder ชนะ
ไอตัวเดิมแม่งเป็น
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
อย่าบอกอย่าบอก
อย่าบวก
อย่าบอกครับอย่าบอก
ถ้าใครไม่รู้ว่าใคร